สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินผักผลไม้ ขอขอเชิญรับชมรับฟัง ฟักทอง ถั่วฝักยาว มัน มะนาว อร่อยมากเลยค่ะ แครอท เห็ดหอม ผลปนี มันญี่ปุ่น
ไม่มัน
นักปิด
เอาใหม่ อร่อยมาก
นักปิดอร่อยมาก
เดี๋ยวหนูลืม background ให้
นักปิดอร่อยมากค่ะ
น้ำพริก
หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชม วันนี้ขอลาไปก่อน